วิธีแก้ปัญหาอาการจิตตกซึมเศร้า มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้เพราะมีจิตวิญญาณนะคะ ถ้าร่างกายนี้ไม่มีจิตวิญญาณครองอยู่ก็เท่ากับตายไปแล้ว คุณสามารถควบคุมได้ 100% เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจนะคะว่าคุณควบคุมได้ 100% เนี่ย เท่ากับว่าอำนาจสั่งการและ power ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณแล้ว เพราะฉะนั้นคุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ตัดสินใจและมีอำนาจในการเลือกทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะควบคุมอารมณ์ตัวเอง 100% คุณจะเท่ากับเป็นเจ้านายอารมณ์ เมื่อคุณเป็นเจ้านายอารมณ์ของคุณได้ คุณจะเห็นเลยว่าสถานการณ์หรือคนภายนอกไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการรับผิดชอบของคุณ การเลือกของคุณ ไม่ว่าจะใครหรืออะไรก็ไม่สามารถรบกวนจิตใจคุณ